พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานแน่วแน่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นหนึ่งในภาคประชาชนที่ได้รับการฝึกอบรมเพื่อสร้างความเข้าใจในเรื่องความมั่นคงความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นต้นแบบให้กับประชาชนในพื้นที่และการปลูกฝังวินัยรวมทั้งเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้แก่ตนเองครอบครัวและชุมชนเพื่อสร้างรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือนทั้งร่วมกันสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนในพื้นที่ นางสาวเปรมสุดาสิทธิสุขใส หัวหน้าจิตอาสาพระราชทานตำบลบางละมุงหนึ่งในผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่ได้น้อมนำความรู้มาปรับใช้ทั้งต่อตนเองและครอบครัว
ในนามจิตอาสาพระราชทานอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบ และจะน้อมนำปรัชญาคำสั่งสอนเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของตนเองและครอบครัวสืบต่อไป
นายสมชายเจริญประสาทกุลประธานชุมชนบ้านเอื้ออาทรเนินพลับหวานอีกหนึ่งในผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่ได้นำความรู้มาปรับใช้ต่อชุมชน
จากการที่ผมได้เข้าไปรับ ความรู้จากโครงการจิตอาสาพระราชทานนะครับ ซึ่ง มีประโยชน์มากครับ ผมได้นำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันของคนในชุมชนนะครับ เราก็มีแนวคิดก็คือทำยังไงให้คนในชุมชนลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ เราก็จะมีการทำน้ำยาล้างจานนะครับ ด้วยด้วยการสนับสนุนจาก กลุ่ม ชาวบ้านเอง วัตถุดิบที่เราทำน้ำยาล้างจานเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะพยายาม แจกจ่ายให้กับคนที่เข้าร่วมกิจกรรม
สิ่งต่างๆที่เหล่าจิตอาสาพระราชทานอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยและเป็นการสนองแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน